ตัวนี้สีชมพูนะคะ ลายดอกเล็กๆนะคะ ไม่รู้ว่าดอกอะไรอะดอกบ๊วยอ่ะเป็นลายดอกบ๊วย สีชมพูค่ะ เป็นงานเซตสี่ชิ้นนะคะ สี่ชิ้นก็จะได้โบผูกผม หรือจะทำเป็นถ้าเราเอาไปใส่กับชุดตัวอื่น ใส่ชุดโป๊โป๊หรือเปิดไหล่อย่างเงี้ยก็เอาทำเป็น choker ได้ค่ะ เป็น choker ผูกตรงคอนะ แล้วก็แมส มีช่องใส่ไส้กรอง เปลี่ยนไส้กรองได้ ผ้าเป็นผ้าซักได้นะคะ เข้ากางเกง เสื้อ เสื้ออก สามสิบสองถึงสามสิบหก ค่ะ ผ้าไหมอิตาลีนะคะ ไม่ยืดนะ กางเกงยืด กางเกงเอวยี่สิบ เอวยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดค่ะ เอวยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด สะโพก สะโพกได้ถึงสี่สิบค่ะ สีชมพู สวยมาก เดี๋ยวให้ดู มีสีชมพู สีเขียวนะคะ มีสีเขียว แล้วก็ สี สีแดงค่ะ จะเป็นสีนี้นะคะ กางเกงแบบนี้ เสื้อสีนี้ค่ะ เป็นเซตเหมือนกันสี่ชิ้น สวยมาก